นี่เป็นภาพล่าสุดของดอกไม้บริเวณเกาะกลางถนนหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดเชียงใหม่สะพานนวรัตน์อำเภอเมืองเชียงใหม่ครับหลังจากที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์ก่อนหน้านี้เนื่องจากว่าพ่นสีดำครับโดยมีการปรับเปลี่ยนรูปแบบเป็นดอกสีขาวนะครับพร้อมกับการทาสีฟุตบาทเปลี่ยนเป็นสีขาวดำแทนครับโดยเทศบาลนครเชียงใหม่ระบุว่าน้อมรับทุกความเห็นในการจัดงานประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่หลังมีการประชุมรับฟังความคิดเห็นจากทุกภาคส่วนอย่างรอบด้านทั้งจากหน่วยงานภายนอกและหน่วยงานภายในเพื่อที่จะนำไปเป็นแนวทางในการปรับรูปแบบการจัดงานให้เหมาะสมกับสถานการณ์และสมพระเกียรติเพื่อถวายความอาลัยแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถพระบรมราชชนนีพันปีหลวงอย่างสูงสุดโดยยังคงไว้ซึ่งอัตลักษณ์ล้านนาของประเพณีเดือนยี่เป็งเชียงใหม่ขณะเดียวกันโคมแขวนที่ก่อนหน้านี้ถูกวิพากษ์วิจารณ์เช่นกันว่าติดตั้งกลับหัวล่าสุดมีการแก้ไขเรียบร้อยแล้วนะครับส่วนไฟแสงสีตามจุดต่างๆก็เริ่มมีการทดสอบพร้อมสำหรับงานเทศกาลยี่เป็งที่จะมีขึ้นในสัปดาห์หน้าสำหรับการจัดงานยี่เป็งจังหวัดเชียงใหม่ปีนี้ใช้งบประมาณกว่า 27 ล้านบาทครับและถูกตั้งข้อสังเกตจากสสของพรรคประชาชนว่ามีบริษัทเพียงไม่กี่เจ้าที่ได้รับงานแบบคัดเลือกไม่มีการประมูลครับโดยระบุว่าที่ผ่านมางานกิจกรรมหรืองานอีเวนต์ต่างๆที่ทางเทศบาลนครเชียงใหม่รวมถึงอบจ.เชียงใหม่จัดขึ้นตรวจสอบแล้วพบว่ามีการใช้ผู้รับเหมาด้านงานที่เป็นบริษัทเดียวกันครับ ล่าสุดพบว่ามี ที่อยู่แล้วก็จดทะเบียนของบริษัทผู้รับเหมาเนี่ยเชื่อมโยงอีกกว่า 7 บริษัทและเคยมีประวัติในการรับงานในพื้นที่จังหวัดเชียงรายจังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดใกล้เคียงครับ